ทุกคนไก่ทอดเทพธิดาดอยหน้าหอบรรหารนี่ฮะ หอบรรหารแจ่มใสใหญ่โตมโหฬารนะฮะทุกคนใกล้มากเราขยับมาก็จะเป็นธิดาดอยไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะอันนี้สูตรดั้งเดิมทุกคนดูสิ เนี่ยฮะไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้โจ๊ก หม้อดินนะเราเดินมาจากตรงนั้นนะฮะเดินมานี่ก็เจอละ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับนะฮะเดินชมเมืองไปนี่คือสวนเฉลิมพัฒน์ราชินีที่จะเห็นหอคอยตลาดก็อยู่ฝั่งนี้ทุกคนดูไก่น่าทานมากเลย นี่ฮะ ต้องมีหอมทอดกรอบอย่างเงี้ยฮะถึงจะเรียกว่าของแท้ นะฮะทุกคน แล้วทำไมต้องสัมภาษณ์แม่ค้านิดนึงดีกว่าทำไมถึงอยากขายไก่ทอดอ่ะลูก เพราะอะไรคะ
อยากมีตังค่ะ
อ๋ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วตอนแรกหนูขายอะไรมาก่อนบ้างคะก่อนจะขายไก่ทอดหาดใหญ่
ตอนแรกทำงานก่อสร้าง
อุ้ยเลิศมากแล้วหนูได้ทำเลทองตรงนี้ด้วยเลิศมากนะฮะแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงชอบไก่ทอดหาดใหญ่
พอดีมีญาติขายค่ะก็เลย
อ๋อ และรู้ไหมหัวใจสำคัญของไก่ทอดหาดใหญ่คืออะไรคะ
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวหอมทอดเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละร้านจะเอาข้าวเหนียวอะไรมาใช้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยพอหายเย็นแล้วมันจะแข็งก็มีบางเจ้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันเจ้านี้นะฮะแล้วพี่ถามนิดนึงสิว่าปกติไก่ทอดหาดใหญ่มันจะไม่มีหนังไก่นะ
ค่ะ
แต่ไม่มีซี่โครงไก่แสดงว่าหนูประยุกต์เพิ่มเข้ามาใช่ไหมฮะแล้วขายมากี่ปีแล้วลูก
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้12 ปีแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นก็ดังทุกคนก็รู้จักว่ามีอยู่ที่นี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะไก่ทอดหาดใหญ่เพราะพี่เดิน็ทั่วสุพรรณไม่เห็นเนาะอาจจะมีแหละอาจจะแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะมีไหมไม่รู้มีไหมมีไหม
ก ค่ะ มีหลายจุดแต่ว่าแล้วแต่สูตร
มีหลายจุดอยู่เหมือนกันแต่ตรงนี้คือทำเลทองอยู่ใกล้กับเนี่ยหอคอยบรรหารแล้วก็เดินไปทางขวาก็จะไปโจ๊กหม้อดินได้เดินไปตรงเนี้ยไปโรงแรมกิ่งโพไซไปบขสได้ถ้าไปตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมไอ้เนี่ยลอฟเรสซิเดนต์โรงแรมพวก หรูๆวาสิทีซิตี้แล้วก็เดินมาเดินชมเมืองมาแล้วก็ตลาดก็อยู่ตรงนี้เองใช่ไหมฮะตลาด
ใช่ค่ะใกล้ๆตลาด
รสมากเลยอ่ะดูสิทุกคนจะเทคนิคในการที่แบบให้ลูกค้าติดใจหนูมีไหม
ค่ะ
รอยยิ้มหรือว่าอะไรฮะหรือว่าความแซ่บของมัน
คือน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
<laughs> น้ำจิ้ม
ค่ะ
ดูสิน้ำจิ้มทุกคน
เป็นจิ้มแจ่ว
เป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะฮะแสดงว่านี่คือถ้าดั้งเดิมเราไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วนะมันจะเป็นน้ำจิ้มหวานๆใช่ไหมฮะเหมือนกับ
ใช่ค่ะใช่
กินแล้วเลี่ยนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อาจจะแบบว่า
อันนี้จะ
กินแล้วอาจจะแบบมีความแซ่บอีกแบบนึงจะแบบนิดนึงแต่ความเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ก็ไม่ได้หายไปไหนถูกไหมฮะน้ำจิ้มมันก็แล้วแต่เนาะปรับให้มันอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ตามปากของชาวบ้านใช่ค่ะ
ตามปากข องคนที่เราตรงนี้นะลูกค้าของเราเนาะหนูเป็นคนสุพรรณตั้งแต่ดั้งเดิมไหมฮะ
ใช่ หนูเป็นคนพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกพี่เพิ่งไปบางมูลนาคมาหนูรู้จักบางมูลนาคไหมฮะ
อ่าไม่รู้จัก
อำเภอบางมูลนาค
ไม่รู้จัก
พี่ไปมาแล้วหนูอยู่อำเภออะไรครับพิษณุโลก
หนูอยู่นครไทยอยู่ติดกับเขตเพชรบูรณ์ค่ะ
คอนไทย อุ้ยสวยนั่นที่เที่ยวเยอะเนินมะปรางพิษณุโลกเป็นอะไรที่เที่ยวเยอะวัดใหญ่ชัยวัดใหญ่เนาะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ไปวัดใหญ่ไป
ลูกค้ามาแล้วลูกดูแลลูกค้าก่อนก็ได้ค่ะลูกค้า หนูบอกว่ามาจากพิษณุโลกนครไทยที่เที่ยวอะไรนครไทยลูก
ผู้หญิงล่องกล้าค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงล่องกล้าใช่พี่ไปมอนอมาด้วยไปพักโรงแรม โฮมรีสอร์ทสวยมากไปกินต่อต้งขาหมูกะเพราขาหมูอะไรประมาณอย่างเงี้ยของอร่อยเยอะที่พิษณุโลกแล้วก็อ๋อทำไมหนูถึงตั้งชื่อว่าธิดาดอยอ่ะ
อ่า
เป็นเพราะอะไร
เพราะว่าหนูเป็นคน เหมือนคนดอยค่ะ
อ๋อเหมือนคนดอยและเป็นชื่อหนังที่พี่ชอบมากหนูเคยดูหนังเรื่องเทพธิดาดอยไหมฮะสมัยก่อนนวรัตน์ยุคตนันเป็นนางเอกหนูไป
ใช่หนูเป็นคนดอย แล้วก็
search ดูใน YouTube ได้เลย
แล้วก็ม
หนังีไทย
แต่ลูกสาวสามคนก็เลย
ลูกสาว 3 คนด้วยเก่งจังเลยยุงหน้าอ่อนมีลูกสาวตั้ง3คนแล้วเธออย่าไปบอกใครนะ
ใช่ค่ะก็เลยธิดาดอย <laughs> ค่ะ
<laughs> เนี่ยหาร้านจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนขอบคุณมากนะลูกนะที่พูดคุยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเดินตรงนี้จะเหมือนถนนพายชุมพลทุกคน นะฮะ นี่ค่ะ เลิศมากอันนี้ก็จะเป็นแบบ ชา มะพร้าวนมสดใช่ไหมฮะ ร้านอย่างเงี้ยจะเยอะมากเลยทุกคนนี่ค่ะ อ่ะอันนี้หลวงพ่ออลงกตทุกคนจะทำบุญได้เลยนะฮะวัดพระพุทธบาทน้ำพุ นะฮะเนี่ยฮะ QR code ทุกคน ช่วยๆกันนะฮะ อุ้ยทุกคนเราผ่านร้านชาดราก้อนอีกแล้วอ่ะ เนี่ยเป็นชานมอีกรูปแบบหนึ่งทุกคน นะฮะเห็นไหมตรงข้าม ชาดราก้อน นี้เราเดินตรงนี้จะเป็นศาลตายายที่ก็จะมีจัดประกวดนางงามอะไรของเขาไปเนี่ยฮะศาลตายายศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนอยู่ตรงส่วนของด้านข้างนะฮะเฉลิมพัฒน์สวนเฉลิมพัฒน์ราชินีเนี่ยฮะ สุพรรณนี่คือถ้าเกิดเราเดินรอบหอคอยเราจะเห็นร้านกินอะไรเยอะเลยนะ เมื่อกี้เราก็มาเห็นไหมเดินเลยไปหน่อยก็จะเป็นโจ๊กหม้อดินไก่ทอดหาดใหญ่แกงใต้ตรงนั้นนะก็อร่อยแซ่บหลายร้านอยู่อาหารต่างๆนานาทุกคน นี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยทุกคนแถวนี้ฮะ ร้านรวงของกินหอคอยนะฮะเนี่ยเดินมา จาก ไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะ แดดแบบว่า สุดยอดมากเลยทุกคนโรแมนติกมากๆนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปกิ่งโพไซตรงนี้ก็ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายอะฮะก่อนจะถึงบขสนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะมันเตือนแล้วว่าเครื่องร้อนเดี๋ยวมันจะตัดนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศสุพรรณบุรีทุกคน เดินมาจากนู้นเลยนะวันนี้โจ๊กหม้อดินฮะตรงถนน หมื่นหาญทุกคน